สวัสดีครับที่นี่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันที่อากาศก็ เย็นสบายนะ ถ้าไม่ตากแดดก็เย็นสบาย <laughs> ครับผม พามาดูนะ ปลานิลที่คลองไส้ไก่นะครับ ที่เลี้ยงไว้นะ มีทั้งปลานิลน้อยแล้วก็ปลานิลตัวโตนะครับ อันนี้ก็ปลานิล เกือบจะเพียวๆ ปลานิลโอลี่ <laughs> ปลานิลเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็เลี้ยงไว้ประมาณสัก ตัวโตก็ปีกว่า เอามาจากข้างล่างนะ รุ่นรองลงมาก็ประมาณสักห้าเดือนนะครับ สี่ห้าเดือนแล้วนะ แล้วก็รุ่นเล็กเนี่ยประมาณเดือนนึงนะครับ เดือน เดือนกว่าๆยังไม่ถึงสองเดือนนะ ถ้าวันไหนที่อากาศ อบอุ่นหน่อยนะครับ ปลามันก็จะกินอาหาร ได้ดีนะ แต่ถ้าวันไหนอากาศมันเย็นๆออกทางหนาวๆหน่อย ปลาก็จะไม่ค่อยจะกินอาหารสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ กินอาหารกันดีอยู่ น้ำก็ ลดลง เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็เติมไว้ตั้งแต่วัน วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะ น้ำก็ลดลงนะครับ พรุ่งนี้ <coughs> วันหยุด ก็คงได้เติมน้ำ ให้สระ ให้คลองนะนะครับ ถ้าทิ้งไว้นี่ก็คาดว่าประมาณสักสอง อาทิตย์เกือบสามอาทิตย์นะก็คงจะลดลงเกือบหมดนะฮะ แต่ถ้าหากปูพลาสติกเนี่ยมันก็ ก็ไม่ลดลงเร็วเท่าไหร่นะครับ ปลากำลังกินอาหารนะครับ น้ำนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แค่เติมให้มันสูงขึ้นเฉยๆนะ อาหารปลาก็ให้วันละครั้งนะครับ วันละครั้ง ที่เห็น กินอาหารนี่ก็เป็นปลาตัวเล็กๆปลานิลน้อยนะครับ ตัวโตเนี่ย มันจะอายๆหน่อยไม่ขึ้นมาให้เราเห็นนะ ส่วนปลาบึกนี่ก็คงจะไม่อยู่กันแล้วแหละ อาจจะตายกันหมดแล้วนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ ปลาบึกไม่เห็นเลย ก็คงจะ ตายหมดแล้วแหละนะ <coughs> เดินมาดูฝั่งนี้หน่อย นะครับ ก็จะเห็นสภาพของผ้ายางเริ่มชำรุดทรุดโทรมไปนะฮะ ก็จะมีพวกเศษหญ้าขึ้นมานะ ตรงที่มันมีรูเล็กๆนะครับ เนี่ยก็เป็นผ้ายาง ราคาถูกหน่อยก็จะ สภาพเป็นอย่างนี้แหละฮะ ขาดง่ายนะครับ ไม่ถึงปีก็คงต้องเปลี่ยนนะ ตอนนี้ก็ กำลังรื้อๆมันออกนะครับ <coughs> ส่วนนี้ตรงนี้จะไม่ จะไม่ปูผ้ายางอีกแล้วนะครับ จะเอาปล่อยให้มันโล่งๆไปเลยนะ จะได้ดูว่ามัน เป็นยังไง จะเก็บน้ำได้ไหมถ้าหากเรา อ่าไม่ปูผ้ายางนะครับ ปลาตายหรือเปล่าตรงนั้น ความหมายของเก็บน้ำก็คือเก็บได้น้ำได้นานเท่าไหร่นะ ซึ่งมันก็คงประมาณสัก สองอาทิตย์นี่แหละนะ คาดว่านะครับ แต่ก็จะเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆเอา อะไร รอกินอาหาร ปลา ทางนี้หน่อย น้ำส่วนนี้ก็เริ่มลดลงแล้ว วันนี้ก็อยากจะให้มันลดจนหมดแหละ จะได้แก้ไข ขุดมันเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ พามาดูคลองไส้ไก่ที่ ขุดใหม่นะครับ นี่ ซึ่ง ถ้าเราไม่ปูผ้ายางมันก็จะดีนะ ถ้ามันทำให้เอ ดินตรงนี้นะครับ ดินที่อยู่ใกล้ๆบ่อนี่มัน มันชุ่มชื้นอยู่เสมอนะ ทำให้เราจะปลูกอะไรก็ สะดวก <coughs> นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำตลอดไง อันนี้ก็ ของไส้ไก่ที่ ขุด ใหม่นะ ยังได้เชื่อมต่อกันนะครับ ยังได้เสร็จดีเดี๋ยว ขอให้มันเสร็จดีก่อนก็จะได้เชื่อมต่อกันได้นะ ตรงฝั่งนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเวลาเติมน้ำนะครับ แต่ตัวใหม่ล่าสุดที่เติมน้ำลงไปแล้ว ขอบบ่อมันพังลงไปนะ เพราะว่ามันเป็น ดินทรายนะครับ <coughs> ดินทราย ก็ต้องรอน้ำให้มันแห้งก่อน แล้วก็กบเก็บ รายละเอียดด้านข้างเนี่ยนะ ดินทรายพอน้ำมันเซาะมันก็ ถล่มลงไปนะครับ อันนี้ก็รอน้ำ แห้งก่อนสักน้อยแล้วก็ แก้ไขนะครับคงไม่ปูผ้ายางนะ <coughs> แก้ไขให้มันกว้างๆออกมาถึงนี่เลยนะครับ เติมน้ำรอบหน้ามันก็คงจะไม่ถล่มแล้วล่ะ โอเค ตรงส่วนนี้ก็ เป็นบ่อที่ปูผ้ายางไว้ซึ่งเอาออกแล้วนะ ก็จะเติมน้ำเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ แม่บ้านอยากปลูกบัวก็จะหาบัวมาลง นะ <coughs> แล้วค่อยมา เอาปลาดุกไปลงนะครับเลี้ยงปลาดุกต่อ โอเคสำหรับ บันทึกการเลี้ยงปลานิลในคลองไส้ไก่ของวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ